คือเมื่อกี้ได้ยินเรื่องอะไรนั้นเรื่องนิยายจอยลดาป่ะนักบาสอะไรป่ะ
อุ้ย
ใช่
ไอคนแต่งนี่มันก็ช่างคิดเนาะ แหมแต่งมันซะดูดีเลยโถ่เอ้ย
จริงแกแบบในเรื่องอ่ะแกแบบเรียบร้อยมากสุภาพบุรุษมาก
มันไม่ ตัวจริงก็เรียบร้อยนะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อุ้ย
เอาจริงครับ
อุ้ย นีโอ
อันนี้คือเราพูดกันอยู่ 4-5 คนนี้เหรอคนอื่นล่ะ
คนอื่นคือถ้าเขาอยากขึ้นมาฟังอ่ะให้เขากดอีโมจิแต่ว่ามันจำกัด
นะ
ใช่
ได้แค่10กว่าคน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมีพี่ป้องฟังอยู่นี่โอ้โห
ใช่ทักทายพี่ป้องหน่อย
ไม่เลี้ยงลูกเหรอครับมานั่งฟังเนี่ยครับ
อุ๊ย
โอ้โห
อุ้ย
แรงมาก
นีโอ
นีโอเธอไปตามแฟนเธอหน่อยสิให้แฟนเธอมาฟัง
ใครแฟน
อุ้ย
นั่นเริ่มเลย
ไอ้หลุยนะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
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 อุ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ยอยู่นั่นแหละไอ้แหม
เอาเลยเอาเลย
อึกอักอึกอักกันเต็ม
อุ้ย
อันนี้ไอ้หลุย
อารมณ์จ๋ออารมณ์จ๋อ
มันเพิ่งฉีดวัคซีนไป
เออก็น่าจะไม่ได
ใช่
้
ฉีดพิษสุนัขบ้าไป1 เข็ม
โอ้โห
อุ้ย
อ๋อ
แรงสุด
นีโออย่าแกล้งหลุย
แรงมาก
อ๋อเหรอ
คือแบบเชื่อแอดแล้วอ่ะที่เมื่อวานแอดบอกว่าถ้านีโอเข้ามาก็คือนีโอจะมาแกล้งพวกเราไม่ใช่เราแกล้งนีโอแล้ว
จริง
แล้วผม จะไม่ได้แกล้งใครเลย
จริงเปล่า
นีโอมาพร้อมความเต็มกราฟ
เต็มเลยเลยหมดกราฟแล้วเนี่ยมึงตีแบตเสร็จเนี่ย
ล้นกราฟแน่นอน
นีโอพี่ป้องบอกว่าพอนีโอพูดแล้วคันปากเลย
อุ้ย
เป็นไรอะครับมดกัดปากเหรอ
อุ้ย
อุ๊ย
โอ้โห ไหนบอกว่าเป็นคนเรียบร้อยไง
เอาก็ ไงเห็นโดนกัดไงกำลังจะเป็นห่วง
อยากเมาส์อย่างนี้หรือเปล่า
เป็นห่วงพี่
โอ้
อืมห่วงใย
พี่รักแหละคนเนี้ย
รักมาก
ด่าผมทุกทวีตเลยเว้ย
เขาเอ็นด
เห็นโอ้โหคนอื่นนี่หืมลูกรักลูกรักโอ้โห
ู
น้อยใจว่ะเขายังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ย
ตัดโพแล้วหนึ่ง
น้อยใจน้อยใจ
มีคนน้อยใจแล้วหนึ่ง
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ
อุ้ยว่ารักน่ากลัวเท่าไหร่
โอ้ย
<laughs>
บัน
ถ้านีโอเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะก็คือจะน้อยใจมากกว่านี้อีก
เพนบอกว่านีโอเรียบร้อยนะจ๊ะ
อะไรนะอะไรนะ
ถ้านีโอเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะก็คือนีโอจะน้อยใจมากกว่านี้อีกเพราะว่าแอดแบบ
ใช่
แกล้งนีโอหนักมาก
อ๋อ
แกงไม่แกงหนักมากแกงมาก
แกง แกงแกงแกงนี่คือไม่
อ้าว
แกงไม่หยุด
พูดเรื่องผมนี่คือแกงเหรอครับ
แกงแบบโอ้โหสุดยอดเต็มกราฟไปเลยค่ะ
นีโอบอกไม่พูดเรื่องผมคือแกล้งใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนแอบฟังอยู่อ่ะ
ไม่ได้แอบนะ
คือเมื่อคืนแบบไปทุกเรื่องเลย
หรอยกเป็นเรื่องผมใช่ไหม
อุ้ย
อุ๊ยไม่ใช่เลยนะไม่ใช่
อุ้ย
สุดปังนะ
เมื่อคืนเริ่มตั้งแต่ตี 1ยันตี 4ปะ
ตีห้าตีห้า
จะแต่เที่ยงคืนยันตีห้าเลยค่ะ
ใช่ตีสี่กว่าเกือบตีห้า เกือบเกือบแอดแกล้ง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 เน็ตโทรศัพท์ดับ
อุ้ย
โทรศัพท์ดับเลยอะโทรศัพท์ดับหนึ่ง
เมื่อคืน ก็คือเมื่อคืนคือ
นีโอผมมีเรื่องจะฟ้องบ้านเบสเขาปิดไมค์ทุกคนไปสองรอบเมื่อวาน
ทำไมอ่ะเขาอยากพูดคนเดียวเหรอ
ทำไมเธอร้าย
เวลาเขา ทักไลน์หาผมเขาก็คุยอยู่คนเดียวนะบางที
อุ้ย
อันนี้คือนีโอแกงแล้วหนึ่ง
เมื่อต้นชั่วโมงเขาก็คุยอยู่คนเดียว
โดนแกล้งแล้วหนึ่ง
แชทหนักซ้ายเวอร์ไม่เป็นจังหวะให้ผมตอบเลย
อุ้ย
<laughs> มามีเรื่องอะไรเผากันหน่อยมา
เออก็คือบ้าน
ว่าเธอเป็นคนขี้เหงาจริงเหรอ
ก็ไม่จริงหรอกครับก็แค่อยู่คนเดียวไม่ได้ครับ
อุ้ย
เธอเลยต้องโทรหาแฟนเธอใช่ไหมว่าแบบเหงาคุยด้วย
อ๋อ
อุ้ย
ต้องการน้องใช่ไหม
ร้องเพลงให้มันฟัง
อ๋อ
อุ้ย
ร้องเพลงทั้งสายเลยใช่ไหม
อ๋อ
อะไรนะ
ร้องเพลงทั้งสายเลยใช่ไหม
ก็มีฮัลโหลกันบ้าง
ฮัลโหลเสร็จแล้วก็ร้องเพลงเลย
อุ้ย
<laughs> ก็มีทักทายกันนิดหน่อย แหมคนอะไรจะโทรไปร้องเพลงเลย โทร
ตอนนี้ในแฮชแท็กมีแต่คนบอกว่า save บ้านเบส
แฟนๆเรียกร้องอ่ะ
<laughs> เตะบานเป็ดละหนึ่ง
ทุกคนคะตอนนี้มีคนฟังประมาณ
เออ
2,000 กว่าคนนะคะ เย้
เย้
ใช่เหรอ
กับการเติบโตของนีโอ
ตบมือ
อุ้ย
ด้วย
เย
เย้เย้
้
เย
อยากจะบอกสัก
้
2,000 คนนะครับหลังจากนี้ไม่มีสาระอะไรแล้วนะฮะ
นี่
เพราะว่าผมเข้ามาแล้วนะฮะ
นีโอ
นีโอครับมีสารมาจาก
นีโอ พูด
ด้อมไม่มีชื่อครับคือเขาบอกว่า นีโอน่ารักมากเขาบอกว่าเขาแบบ อยากให้นีโอร้องเพลงลง story บ่อย
ใครหรอ
ๆเป็นคนที่มาจากด้อมเออมีเขาทักมาทาง DM ครับ
อ๋อ ก็ลงบ่อยแล้วนะ
ไม่ต้องขึ้นมาพูดแล้ว
บ่อยแล้วนะ
เฮ้ยเนี่ย
นีโอ
เหมือนตอนนี้
พี่ก้องสวัสดี
เมื่อไหร่
แฮชแท็ก
ครับ
เดี๋ยว
จะอยู่อันดับ 8
เมื่อไหร่เธอจะมาร้องเพลงกับลูกเราอีกอ่ะกับแฟนเธออ่ะ
อะไรนะ
อู้
แบบเด็กๆเรียกร้องแบบ
คือลูก คือลูกเธอไม่ยอมให้ฉันไปบ้านเนี่ยปัญหาลูกเธอแหละ
ไลฟ์
ไปเคลียร์ลูกไปเคลียร์ลูกตัวเองซะไปบอกมันซะว่า
อุ๊ย อุ๊ย
ไปเขียนลูกตัวเอง
เปิดบ้านได้แล้ว
โอ้ยแล้ว
อาจจะผมจะส่งแชทให้ดูว่าผมชวนมันไปไหนมาไหนแล้วมันแบบไม่ไปนะฮะเคลียร์ลูกตัวเองก่อนนะครับ
ได้เดี๋ยว ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเคลียร์ลูกฉัน
เหมือนมีคนงอนแล้วหนึ่ง
เทมเฮาหรอ เริ่มจากภูวินก่อนแล้วกัน ต้องบอกว่าไอเด็กคนนี้เนี่ย เป็นเด็กที่ ตั้งใจเรียนมาก แล้วก็ มันจะมีเรื่องหนึ่งคือไอเนี่ยมันชอบมาอยู่กับพวก เขาเรียกอะไรอ่ะมันชอบมาอยู่กับพวกผมเนี่ยนะพวกผมจะนอนดึก แล้วคราวนี้พวกผมก็จะอยู่ข้างล่างบ้างข้างบนบ้างช่วงหลังเที่ยงคืน แล้วคราวนี้ เหมือนว่าเวลาพวกผมลงมาข้างล่างกันเนี่ย ไอ้ภูวินเนี่ยมันก็อยากลงมาหารุ่นพี่อะไรเงี้ยมันก็เลยจะเอา Wi-Fi เนี่ยถือลงมาข้างล่างด้วย แล้วพอมีใครสักคนหนึ่งเดินขึ้นไปข้างบนไปนั่งนอนอยู่ข้างบน มันก็จะถือ Wi-Fi ขึ้นมาข้างบนอีก แล้วพอเราลงมาข้างล่างอีกเราลงมาแป๊บเดียวนะหมายถึงว่าเราแค่ลงมาเอาน้ำอะไรเงี้ยแล้วเราลงมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย ไอ้ภูวินก็จะถือ Wi-Fi ลงมาอีกวนอยู่ประมาณ 3-4 รอบ มันเลยเป็นที่มาของท่อนแรปเอา Wi-Fi ขึ้นไปข้างบนไง ถ้าได้ฟังในเซฟเฮาส์นะ ใช่ของภูวิน ของ พี่ลูกเหรอ ไม่รู้จะสรรหาคำว่าคนดีมาจากไหนแล้วพี่ลูกเป็นคนดีมาก เป็นพี่ที่น่ารักมากเขาหัวเราะทุกมุกทั้งที่มุกก็ไม่ได้เข้าใจเขาก็ไม่ได้เข้าใจนะ แต่เหมือนว่าเขาเป็นกำลังใจหลักให้เราในการที่จะเล่นมุกต่อไป เพราะว่าเล่นอะไรไปเขาก็ขำนะเขาบอกว่าเขาเอาไปต่อยอดเองอะไรของเขาก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไอ้ปอนเนี่ย คือทั้งชีวิตเนี่ยคบกับมันมานะ ตอนแฟนมีตอะไรทุกอย่างมันก็ยังกินข้าวปกตินะ แต่เพิ่งมารู้จริงๆว่าไอ้นี่ชอบไข่เจียวมาก แล้วเราจะบอกให้นะไอ้เนี่ยมันกินรสชาติที่มัน คือตอนที่พี่เตทำตำปลา คือรสชาติมันเปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวไม่ไหวแล้วแล้วไอ้ปอนก็จะบอกว่าอร่อย อะปอนบอกว่าแซ่บผมก็เลยงงโอ้โห มันกินไปได้ยังไงอยู่วะเนี่ยตำส้มตำมะนาววะเนี่ยมันเปรี้ยวมากอะของไอ้ปอนอะ โอ้ เฮ้ยมันไม่ได้ยินเสียงใครเลยอะมันเหมือนพูดอยู่คนเดียวอะ
<laughs> ฟังทุกคนฟัง
ฮัลโหล
ก็ฟังอยู่
อยู่
ฟังอยู่ฟัง
ค่ะ
เรื่องมันไม่ได้เล่าจริงจังขนาดนั้น
อยู่
อะไรใครอีกนะปอนเหรอต่อไปก็
พี่เต
พี่เตเหรอ พี่เต คือพี่เตก็คือพี่เตตะวันแหละฮะ ไม่น่าจะมีอะไร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นคนที่สุดยอดมาก ในรายการเขาสั่งห้ามอะไร อย่าทำอะไรอย่าพูดอะไรคุณเตตะวันเขาทำทุกอย่างที่เขาสั่งห้ามนะฮะ แม้แต่ลูกบอลดีโอเคียเขาเดินไปเตะนะฮะซึ่งเขาสุดยอดมากนะฮะผมไม่เคยเห็นคนที่จะทำอะไรวินาศได้ขนาดนี้แล้วของคุณเตตะวันนะฮะ แล้วก็เตรียมพี่เตนี่กลิ่นสมุนไพร แรงมาก เข้าไปเหมือนอยู่ซุ้มสมุนไพรจีนเลยถ้าเป็นซุ้มพี่เตนะฮะเพราะว่าเขาน่าจะชอบสมุนไพรมากนะครับผม
อืม
ต่อไป เราบอกพี่เขาสองคนนี้ก็เป็นพี่ชายที่แสนดีที่สุดแล้วนะฮะตั้งแต่ผมเคยรู้จักมา
วี
อุ้ยคันปากเลยอะ
นั่นไง
คันปาก
สมแล้วที่ตำแหน่งน้องรักพี่เอิร์ธ
เขาสุดยอดจริงๆคนนี้ เอ้ยอยากจะพูดอะแต่มันพูดอะไรเยอะไม่ได้อะ
พูดเลยลูก
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ทำไม ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เอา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  พูดปุ๊บเดี๋ยวโป๊ะไม่เอา ไม่เอานะครับ
กลัวโดนโป๊ะนิดนึง
พี่มิกเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งมาสนิทกันที่เซฟเฮาส์แบบสนิทกันแบบเต็มตัวนะ คือตอนแฟนมิตเนี่ยยังสนิทกันแค่ครึ่งตัวอยู่ ก็คือยังไม่ได้เท่าไหร่
ครึ่งตัว
<laughs> ก็คือยังสนิทไม่สุดไง ก็เลยรู้สึกว่าพี่มิกเนี่ย คือผมอ่ะไม่คิดจริงๆนะว่าแกจะเป็นคนอย่างเงี้ย เอาจริงเหมือนเขาได้แบบเปิดเผยตัวตนของเขาออกมาคือผมคิดมาตลอดเลยว่าเขาเป็นคนนิ่งอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกอายมากเรื่องเนี้ย <laughs> ผมอายมากที่ผมตอบสัมภาษณ์ไปอย่างนั้นนะฮะของพี่มิก แต่บอกเลยว่าพี่เขาก็เป็น ต้องบอกว่าถ้าในเซฟเฮาส์เนี่ยไม่มีพี่มิกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีใครกรี๊ดไปกับผมแล้วนะฮะต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆใช่ไม่มีใครเขากรี๊ดดังมากแล้วเขาหัวเราะมันมาก เขาหัวเราะไล่ระดับแบบ เหมือนร้องเพลงอ่ะ พวกนักร้องก็น่าจะหัวเราะกันอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วไม่หยุดด้วยนะไปต่อได้เรื่อยๆลมเขาดีจริงๆคนนี้
อืม
ต่อไปพี่เอิร์ธนะฮะก็ได้ข่าวว่าเมื่อวานเขาก็ปวดหัวไมเกรนนะฮะ ดูเหมือนเขาจะเริ่มบ้าขึ้นเต็มตัวแล้วนะฮะ จากประสบการณ์ที่เราไปอยู่กับเขามาสักพักหนึ่งนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าในจอทีวีพูดไม่รู้เรื่องยังไง ชีวิตจริงก็พูดไม่รู้เรื่องฉันนั้นนะฮะสำหรับพี่เอิร์ธนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่ชายที่น่ารัก สล็อตแมน ต้องบอกก่อนว่าพี่ตังเนี่ยก็คือพ่อบ้านดีเด่น คนดีสีเซฟเฮาส์ซึ่งฉายาเขาก็เหมาะกับเขาจริงๆนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ aftershock ที่สุดในเซฟเฮาส์นะฮะก็คงไม่มีอะไร ที่จะได้ซีนมากกว่าซีนที่ผมไปตดใส่แล้วนะฮะ ต้องบอกเลยซีนนั้นมันโอ้โห คือผมอะไม่คิดว่าตรงนั้นน่ะกล้องถ่ายอยู่แล้วกล้องมันสวิตช์ไปตรงพี่ข้าวตังพอดีแล้วผมก็ไม่คิดว่าพี่ข้าวตังเนี่ยห้อย wireless อยู่ ผมก็เลยใส่ไปเต็มกราฟเลยฮะ ใส่ไปเต็ม max เลยฮะ <laughs> ผมเพิ่งตื่นด้วยผมก็ใส่ไปเต็ม max เลย ปืด ก็เลยคิดว่าแกน่าจะวิ่งมาต่อยแล้ว แต่เปล่าฮะเขาก็เลยวิ่งมาเป่าผมให้ฮะก็เลยบอกว่าโอ้โหแสนดีจริงคนนี้ ยังยกให้เคยนะครับไมโครเวฟบอยนะฉายาเขานะฮะ ต่อไปใครหรอ
พี่การ
ต่อไปพี่กัน คือด้วยเขาเรียกว่าอะไรบุคลิกของพี่กันน่ะ ค่อนข้างจะดูยิงๆหน่อยอ่ะตอนแรกอ่ะ นี่ขนาดผมอ่ะเคยสนิทกับแกมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะ แต่แบบ คือแกดูเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็เลยพอเข้ามาเซฟเฮาส์ก็เลยได้ไปนั่งคุยกัน ช่วงหลังเที่ยงคืนวันนั้นมั้งที่ไปจิบน้ำส้มกัน คือวันแรกอ่ะผมก็ยังเก่งๆอยู่นะกับพี่กันเนี่ยก็คือไม่กล้าเล่นเยอะเลย แต่พอมาจิบน้ำส้มนั่งคุยกันอะไรเงี้ยผมก็เลย มันก็รู้สึกสบายใจขึ้นอะไรอยู่พี่กัน แล้วพอวันที่2ที่3นะฮะผมก็เริ่มแกล้งแกนะฮะตามสูตรนะฮะ ก็เลยมันบันเทิงกันไปเลยทีเดียวครับกับพี่กันครบแล้ว
ขายตัวเองสักหนึ่งกลุ่ม
หล่อผมมันจะไปมีดีอะไรเหล่านอกจากหล่อน่ารัก เรียบร้อยพูดเก่ง สุขุมนิ่งเท่ผมก็มีดีแค่นี้แหละครับเล่นดนตรีเล่นกีฬาเล่นอะไรเป็นหมดเลยครับฮะ
ให้บ้านเบส ให้
อะไรนะเหรอ เฮ้ยไอ้หลุยมาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
เหรอ
เออ
ไม่ได้ดินทาเลยเปล่าเลย
อ๋อเหรอเหรอ
เออ พูดถึงเพื่อนในแง่ดีทั้งนั้น
อือหือ
ไม่รู้จะพูดดีได้กว่านี้อีกยังไง เฮ้ย
ษาอีสานกับนีโอหน่อยสิ สักประโยค
อ้าว
เรื่องว่าวเนี่ยผมไม่ค่อยเก่งเลยครับแต่นีโอนี่เก่งมากเลยครับ
นี่ ผมบอกว่าเก่งดอกครับอีหลีครับผมเกิดที่กรุงเทพมหานครครับ
เป็นคนที่ไหนครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นคนอีสานหรือคนใต้ครับ
อะไรนะเป็นคนอีสานครับยังไม่ตายครับถ้าตายแล้วก็
ผมบ่แม่นคนอีสานเลยครับผมเป็นคนกรุงเทพไหมโอ้จากกรุงเทพมาตั้งแต่น้อยไหม
อ๋อ กรุงเทพมหานครเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เล่นอย่างอื่นไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ไปอย่างอื่นไม่ได้แต่อย่างอื่นไม่ได้
โอเคโอเคโดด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 
โอ้ ครับผม
โอ้โห เดมแตก
แห้งเลยนะเมื่อกี้แห้งเลยนะ
แห้งเลยนะ โอ้ส่งแบบโอ้เป็นคนขอนขอนครับผมเป็นคนขอนครับ
นี่กับก๋วยเตี๋ยว มาถึงขอนแก่นแล้วครับ
ขอน โอ้ยโทษทีอันนี้ลืมคิดไม่ทัน <laughs> โทษโทษ
เครียดได้แป๊บเดียวผมเป็นคนเครียดได้แป๊บเดียว
เคยเครียดเดี๋ยวไม่เห็นเคยเครียดเลย
อะไรนะ
ไม่เห็น
เขาบอกว่าความเครียดเนี่ยเป็นต้นเหตุของความเศร้า แล้วถ้าเราเครียดเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วเราก็ไม่รู้เราจะเครียดไปทำไมเรายิ้มให้มันดีกว่า <laughs> ยิ้ม ยิ้มให้เกรดที่มันดูสวยงามดีกว่าเออต้องทำอะไรแล้วมันต้องมีความสุขนะฮะถึงจะมีความสุขไปทุกวันนะครับ
ถูกครับ
แต่จริงเอาจริงๆนะเรื่องเรียนเนี่ย ไม่รู้อ่ะเป็นคนไม่ค่อยเครียดเรื่องนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะ อืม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 
ไม่เครียดเหมือนกันไม่เครียดเหมือนกัน
ถุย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 
หลุย
ครับ
หลุยกับนีโอตอบหน่อย เพราะมีคนถามว่า บักผีพวน ภาษากลางแปลว่าอะไรคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
บักผีพวน
บัก
ถามอะไรกันมาเนี่ย
คืออะไร
บักที่
ไม่รู้
ก็ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้นะคำเนี้ยไม่รู้เลยนะ
คำนี้ไม่คุ้นนะครับ
เดี๋ยวคือเราจะคุยกันถึงกี่โมงเหรออยากรู้อะ
แกเมื่อคืนอะถึงตี 5แต่วันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะลากฉันไปกี่โมง
โอ้
งั้นเดี๋ยวผมมาได้ไหมผมหิวข้าวอะ
ได้ได้เดี๋ยวไปทานข้าวด้วย
เพราะว่าปลาทอดน้ำปลาผมก็น่าจะแห้งเหือดแล้วนะฮะตอนนี้
โอเคงั้น
ก็
อัปเดตเทรนด์นะคะ อยู่อันดับ2ครับ
ของ
อะไรนะ
เทรนอยู่อันดับสองของความนิยมไทยแล้ว
โอ้ดีมากทุกคนเก่งมาก
ใช่ ก็คือทุกคนขอตอบตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าให้พี่นีโอพี่หลุยอะไรอย่างงี้อวยพรวันเกิดให้คือ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ เพราะว่าคือแอดก็เอามาให้แบบสเปซแบบคุยกันให้หายคิดถึงเนาะเพราะว่า
งั้นให้หลุยเขาจัดเพลงนี้ให้สักหน่อยไหมหลุยร้องเพลงวันเกิดฉันปีนี้ให้แฟนๆฟังหน่อยเด
อย่าส่งมาอย่างนี้
<laughs> อ่ะหลุยไปเร็ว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 
ไม่เอาเดี๋ยวหลังไมค์ไหม
เอา
เอาตรงยังไม่เคยฟังเลย
เอา Happy Birthday แบบมีลูกคอก็ได้ให้ทุกคนหน่อยเอาแบบลูกคอทุก
โอเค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 อันนี้อาเพลง
เอาทุกอันเลยนะสั่นทุกอันเลยนะ
เพื่อนส่งมาแล้วก็ขัดไม่ได้เออโอเคมา
เอาไหมให้ทุกคนหน่อยไหม
โอเคครับผม Happy birthday to you Happy birthday
เฮ้ยเดี๋ยวเอานานๆกว่านี้เอานานๆกว่านี้โอ้โหลูกคอน้อยมากเลย
to you ไอ้นี่นี่ อยู่ข้างก็อยู่ Happy birthday to you
เดี๋ยวเอาแบบลูกทุ่งเอาแบบลูกทุ่งขอแบบลูกทุ่งขอแบบลูกทุ่งดีกว่า
Happy birthday to you อะไรวะเนี่ย
เอาดีเอาดี
ส่งจังเลย
เอาแบบลูกทุ่งเอาแบบลูกทุ่งเอาลูกทุ่ง ก็จักรพันธ์ก็จักรพันธ์ เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาเลยไหม เวทีนี้เป็นของมึงแล้วเพื่อน
โทษนีโอไหว้ละยาเลย
เอา เอาเร็วเร็วเร็วท่อนเดีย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 ว
เอ้ยให้ร้องธรรมดาเถอะ
ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะท่อนเดียวท่อนเดียว
ธรรมดาก็จะไม่จบนะที่เนี่ย
ท่อนเดียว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 เอาท่อนเดียว Happy Birthday
เอาแบบไหนเอาแบบไหนอ่ะนะ
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอาแบบลูกทุ่งด้วย
เออลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้ นักร้องอะไรขนาดนั้น
เร็ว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 
มันร้องยังไงวะลูกทุ่งเนี่ยไม่เข้าใจ
เอาก็เป็นนักร้องจริงปะเนี่ยเป็นนักร้องจริงปะ
เอาโชว์หน่อย
เอาแล้วโยนกลับกู ไม่ได้เดี๋ยว Happy Birthday ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้โอเปร่าละ
เอ้ยเร็วๆจะไปแล้วเนี่ย
โอเคครับผมมาเดี๋ยว Happy Birthday แบบ เอาแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ โอเคน่าจะตอบโจทย์สุดนะครับ สำหรับใครที่จะเกิด ตอนนี้หรือว่าอีกนานๆอนาคตนะครับเดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้เลยนะครับ อัดเสียงไว้เปิดฟังเลยนะครับโอเคครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เสียงผมเข้าปะเนี่ย
Happy birthday to you ครับผม ครับผม Happy birthday ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้สนุกมากเดี๋ยวไว้มาคุยกันอีก
ใช่ฮะ บ๊ายบายนะทุกคนเราต้องไปกินข้าวแล้วนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ออกไงเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ออกไงเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
ทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะจัดการให้มัน เรียบร้อยกว่านี้เนาะ ที่แบบนีโอขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ดูนะ รอดูนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ จะพูดว่าอะไรเดียอ๋อ ตื่นหัวตั้งเลยใช่ไหม ทุกคนนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ลดเสียงโทรศัพท์ได้แล้วนะฮะ เพราะไม่ก็ถึงเวลาบึ้มแล้วนะฮะ คนที่ขอก็เตรียมตัวอัดไปแล้วนะครับเอาจริงนะตั้งแต่เข้ามานี่ยังพูดไม่หยุดเลยอะ เอาจริงกะจะเข้ามา คือแอดมินบ้านเบบอกว่านี่นีโอเข้ามาแล้วก็ทักทายทุกคนนิดหน่อย แล้วก็ไปก็ได้ คือเฮียหยุดไม่ได้เลยขอโทษขอโทษครับ มา เอาอย่างนะ นี่แถมลูกคอให้ด้วยเป็นไงฮะ ได้รับกันไปแล้วนะครับ